วัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง I am Moss นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแกะกล่องสินค้าตัวหนึ่งนะครับซึ่งผมก็งงเหมือนกันนะครับมันคืออะไรเนาะเฮ้ยรอยอะไรวะ เหมือนรอยเจาะหรือยังไง โอเคแกะดูกันเลย โอเคสภาพกล่องมีการแพ็คออกมาอย่างดีกันกระแทกโอ้มีอันนี้ด้วยข้างในนะครับป้องกันสินค้าเสียหายมีโอ้ว้าวมีใบสลิปมีโอ้มีทุกอย่างเลย เดี๋ยวเรามาจกดูนะครับมาแล้วสินค้าตัวนี้ตัวนี้คือกิมบอลนะครับเป็นไม้จับถ่ายภาพนี่แหละนะครับกันสั่นตัวนี้ผมสั่งมาในราคา สามพัน บาทปกติมันเท่าไหร่ผมไม่ทราบนะ สั่งในช่วงโปรหรือเปล่าวะผมผมลืมนี่นะฮะ จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคผมก็ไม่เคยใช้นะครับไม่เคยใช้เลยเป็นยังไงผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับว่ามันมีอะไรให้เราบ้าง นี่ใบรับประกันสินค้าหรือ คิว อาร์ code นะครับเอาไว้ตรงนี้เดี๋ยวให้คะแนนทีหลังโอเคมีการเปิดมีตรงนี้ด้วยนะ อันนี้ยังไม่มีการเปิดนะครับผมจะแกะเปิดผนึกกันเลย ปึ๊บ เปิดผนึกซากอสูรฟิงว้าว what the fuck โอ้นี่มีคู่มือด้วยนะครับมีอะไรเนี่ย โอ้คู่มือว้าวกล่องสวยมากนะครับว้าวโอ้พระเจ้าให้ตายเถอะทำไมกล่องมันสวยแบบนี้เนี่ยโอ้สวยมากนะครับกล่อง เป็น เหมือนเป็นผ้า โอเคเรามาแกะดู ว้าวว้าวว้าวพระเจ้าโอ้เดี๋ยวผมขอดูไอ้นี้ก่อนมันคืออะไร อ๋อคู่มืออะไรประมาณนี้บัตรอะไรวะบัตรอะไรไม่ทราบนะวางไว้อันนี้อะไร เอาออกให้ให้หมดนะครับผมอยากจะรู้รู้ว่ามันคืออะไรอันนี้สายคล้องของสายสายคล้องแล้วก็มีสายกันชื้นสายชาร์จเป็น Type C นะครับสายชาร์จ Type C นะครับเสียบกับหัวชาร์จ Type A กับอะแดปเตอร์เราได้นะมือถือนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัว body กันเลยนะครับอันนี้อะไรวะวางไว้ตัว body นะครับโอเคผมจะผมจะแกะออกมาโอ้นี่เป็นขามันนะครับเนี่ยเป็นขานะครับอันนี้ก็ขันใส่จากนั้นก็บีออกมานะครับเอาวางลวดก็จะอยู่ลักษณะนี้โอเคว้าวว้าวอันนี้ผมไม่เคยเห็นนะก็ดูคร่าวๆนะครับคิดว่าน่าจะเป็นขาสุดท้ายเป็นอีหลีอันนี้คือตัวพระเอกนะครับยังไงวะคู่มือเขาบอกว่าให้ โอเคก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวการใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งผมอันนี้เป็นคลิปแกะกล่องเฉยๆนะว่ามันมีอะไรแต่ยังไม่ได้ใช้งานนะครับยังใช้ไม่เป็นโดยรวมๆก็สวยงามนะครับไม่ได้ไม่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับพอดีมือถ้าหากเราใช้งานเนี่ยพอดีไม่ได้เทอะทะนะครับใส่กล่องแล้วก็ใช้งานได้เลยโอ้มันอ๋อนี่เหรอเวลาเรานั่นนี่เหรออืมเป็นแบบนี้นี่เองโอ้พระเจ้าให้ตายสิประมาณนี้โอ้เท่ไปอีกแบบนะครับสวยงามตามท้องเรื่องโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวแกะกล่องให้ดูประมาณนี้นะครับผมยังใช้ไม่เป็นหรอกนะครับเดี๋ยวต้องลองศึกษาดูทีหนึ่งว่ามีอะไรที่จะต้องทำบ้างนะครับศึกษาในนี้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย see you <laughs>